สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กับช่องครูยาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเทศกาลของคริสต์มาสนะคะใกล้จะเข้ามาแล้วนะคะวันคริสต์มาสนะคะจะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกๆปีนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ หรือ Christmas Day is December twenty-fifth of every year นะคะทุกๆทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า เดือน December นะคะ ก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะคะเอาก็จะมีวันเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ twenty-fourth December ก็จะเป็น เริ่มเข้าสู่เทศกาลวันคริสต์มาสนะคะของ ชาว คริสต์นะคะ หรือว่าชาวตะวันตกนะคะ ที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ คุณครูจะเล่าย่อๆนะคะ เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าจากเล่าจากเกี่ยวกับซานต้าซานตาคลอสนะคะ ซานตาคลอสนะคะเนี่ยคุณครูมีชีทให้เด็กๆได้อ่านนะคะซานตาคลอสเนี่ยตัวจริงเขาก็คือมาจากนักบุญนะคะ เป็นนักบุญนิโคลัสนะคะ ซึ่งเป็นบาทหลวงนะคะ ซานตาคลอสนะคะแต่เดิมแล้วก็เป็นบาทหลวงนะคะ เป็นนักบุญนะคะ แต่ก่อนนั้นนะคะ ซานตาคลอสจะมีนะคะชื่อว่า Santa Claus นะคะ Santa Claus แล้วก็ชื่อเพี้ยนมาเรียกนะคะ Santa Claus นะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องราวของ Santa Santa Claus ให้เด็กๆได้อ่านนะคะตรงนี้เด็กๆก็ไปไปอ่านดูนะคะเขาบอกว่าตัวจริงของ Santa Claus คือนักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นบาทหลวงในตุรกีนะคะ ช่วงคริสตศตวรรษที่สี่นะคะ ผู้ขึ้นชื่อในเรื่องความใจดีนะคะอ่า Santa Claus นะคะ he is very kind นะคะ he is a kind man kind man คือเป็นคนใจดีนะคะ he is kind man with uh, our children เป็นคนใจดีกับ children กับเด็กๆนะคะอ่า ต่อมานะคะ ท่านก็ได้เป็นที่รู้จักกว้างขวางนะคะในประเทศฮอลแลนด์นะคะในชื่อของ ในชื่อว่า Sinterklaas นะคะ Sinterklaas นะคะ หลังจากนั้นต่อมาชาวอเมริกันนะคะก็ได้เรียกชื่อนะคะ Sinterklaas เพี้ยนมาเป็น Santa Claus นะคะ Santa Claus ตั้งแต่เป็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะชื่อ Santa Claus ก็เป็นที่รู้จักกันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะโอเคนะคะสรุปง่ายๆคือ Santa Claus ก็คือเป็นนักบุญนะคะเป็นนักบุญซึ่งเป็นบาทหลวงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ he is kind man นะคะ he is a generous generous ก็คือเป็นคนที่มีเมตตานะคะ kind เป็นคนใจดีนะคะ he is kind he is generous นะ with all children โอเค วันนี้เด็กๆได้คำศัพท์ใหม่นะคะคำว่าใจดี คือคำว่า generous หรือคำว่า kind นะคะ kind ลงท้ายด้วยเสียง K I N D kind He is kind man. He is kind man. เขาเป็นผู้ชายที่ใจดีนะคะ หรือจะบอกว่า Santa Claus is generous. Santa Claus เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ แต่ถ้าเป็นคำพูดทั่วๆไปง่ายๆเลยก็เป็น Santa Claus is kind man นะคะ is kind man นะคะ with children กับเด็กๆนั่นเองนะคะ โอเค ได้เกร็ดเล็กน้อยๆนะคะ ในเรื่องของ Santa Claus แล้วก็ได้คำศัพท์คำว่าใจดีวันนี้นะคะนะ uh, he is kind man. He is kind man. Man ก็คือผู้ชายนะคะผู้ชายใจดีนะคะ หรือ he is generous. Generous. He is generous. โอเคมาต่อไปค่ะ วันนี้คุณครูยาก็จะมาบอกนะคะกิจกรรมนะคะ กิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมสนุกด้วยกันในวันคริสต์มาสปีนี้นะคะ ทุกๆปีทางโรงเรียนนะคะ จะจัดกิจกรรมให้เด็กๆที่โรงเรียนนะคะ มีการแสดงมากมายนะคะ มีของขวัญ มีของแจกจากซานตาคลอสนะคะ ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็สามารถร่วมนะคะร่วมแสดงหรือร่วมแข่งขันนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ card นะคะทำต้นคริสต์มาสนะคะ การระบายสี หรือการร้องเพลงการเต้นนะคะ เนื่องจากปีนี้เราอยู่ในช่วงนะคะระบาดนะคะของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็เลยต้องมาทำกิจกรรมออนไลน์กันนะคะมาดูค่ะสำหรับปีนี้นะคะป สอง ของเรานะคะคุณครูยาอยากให้เด็กๆร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ อยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ ประกวดอย่างที่หนึ่งนะคะ ประกวดระบายสี Santa Claus นะคะ Santa Claus ภาพนี้นะคะ คุณครูจะมีภาพแนบให้เป็นไฟล์ Word นะคะ ที่ชัดชัดมากกว่านี้นะคะ ข้างล่างจะมีเขียนคำว่าคริสต์มาสด้วยนะคะให้เด็กๆนะคะนำภาพที่คุณครูแนบไปนะคะนะคะ ไปปริ้นออกมาแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะโอเคนะให้ระบายสีซานตาคลอสให้สวยงามตามภาพที่คุณครูส่งให้นะคะ เด็กๆนะคะสามารถนะคะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะ ส่งนะคะก่อนวันที่สิบเจ็ดนะคะ เพราะว่าวันที่สิบเจ็ดเป็นวันสุดท้ายที่ครูยาจะตัดสินนะคะครูยามีของขวัญให้ด้วยนะคะ รางวัลที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ มีการประกวดอย่างที่หนึ่งคือระบายสีนะคะซานตาคลอสส่งนะคะก่อนวันที่สิบเจ็ดนะคะ หรือถ้าเกิดสิบเจ็ดก็คือต้องเป็นช่วงเช้าเท่านั้นนะคะนะคะ ไม่งั้นไม่ทันนะคะครูตัดสินก่อนนะคะจริงๆแล้วขออย่างนี้ละกันให้ส่งภายในวันที่สิบหกละกันนะคะ เพราะว่าวันที่สิบเจ็ดนี่เป็นวันที่ครูจะประกาศนะคะ ผลตัดสินแล้วนะคะโอเคการประกวดอย่างที่สองค่ะ การประกวดอย่างที่สองนะคะ การประกวดอย่างที่สองค่ะ การประกวดแต่งกายนะคะที่สื่อถึงวันคริสต์มาสนะคะอย่างสร้างสรรค์และเหมาะสมนะคะ แต่งตัวยังไงเด็กๆสามารถนำนะคะ สิ่งของที่เด็กมีอยู่ที่บ้านอาจจะเน้นสีสันก็ได้ลูกนะคะสีสันในสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสก็จะประกอบไปด้วยสีแดงสีเขียวนะคะสีที่มันสดใส glory นะคะ นะคะสีเข้มๆนะคะสีที่แสดงถึงความสุขนะคะ ให้เด็กๆนะคะแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะอัดคลิปนะคะวิดีโอนะคะความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนะคะแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนะคะมี นะคะอยู่ หกขั้นตอนด้วยกันครูยากำหนดให้ดังนี้นะคะขั้นตอนที่หนึ่งให้เด็กๆเนี่ยทักทายก่อนทักทายด้วยคำว่า hello เด็กๆจะทักทายด้วยคำว่า hello ก็ได้ good morning หรือว่า hi นะคะ hello everyone นะคะหรือ good morning everyone หรือว่า hi ก็ได้นะคะอ่ะสมมติว่าเด็กๆทักทายด้วยคำว่า good morning everyone หรือว่า hello everyone นะคะหนึ่งคำทักทายหนึ่งคำทักทายนะคะสองนะคะแนะนำตัวเองนะคะแนะนำตัวเองชื่อจริงนะคะบอกชื่อจริงนะคะโดยบอกว่าอ่า ขั้นตอนที่หนึ่ง hello everyone ขั้นตอนที่สองแนะนำตัวเอง I am ครูให้ครูให้เรียกครูให้ใช้คำว่า I am แล้วย่อ I am เหลือแค่ I'm นะคะ I'm ครูยายกตัวอย่างนะคะ I'm จริญญาศรีสมศักดิ์นะคะสามบอกชื่อเล่นค่ะครูก็บอกว่า my nickname นะ my nickname is แต่ครูยาให้ย่อ is เหลือแค่ my nickname Pat my nickname Pat โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งทักทาย hello everyone ขั้นตอนที่สองแนะนำชื่อ I'm จริญญาศรีสมศักดิ์ ขั้นตอนที่สามชื่อเล่น my nickname's Pat ขั้นตอนที่สี่บอกว่าอยู่โรงเรียนอะไรนะคะ I'm study I'm study at Wat Ayikaram School นะ I'm study at Wat Ayikaram School หรือจะบอกว่า I'm from Wat Ayikaram School นะ ขั้นตอนที่ห้านะคะขั้นตอนที่ห้าบอกว่าอยู่ห้องอะไรนะคะ I'm in two slash four หรือ I'm in two slash one แล้วแต่ห้องที่เด็กๆอยู่นะคะสุดท้ายขั้นตอนที่หกบอกความชอบของเด็กๆค่ะ My favorite my favorite animal is dog.
สัตว์ที่ครูชื่นชอบก็คือ dog นะคะ หรือเด็กๆจะแนะนำนะคะ บอกความชื่นชอบในเรื่องของอาหารก็ได้ เช่น My favorite food is pizza. My favorite food is grilled chicken ไก่ย่างนะคะ grilled chicken นะคะหกขั้นตอนเท่านั้นทวนนะคะนะเด็กๆแต่งตัวสวยงามนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของซานต้านะคะ แล้วก็เด็กๆก็ทักทายนะคะ Hello everyone หนึ่ง หนึ่งทักทาย Hello everyone สองแนะนำตัวเอง I I'm จริญญาศรีสมศักดิ์สามบอกชื่อเล่น My nickname's Pat สี่บอกว่าเรียนอยู่ที่ไหน I'm study at Wat Aikaram School ห้าบอกห้อง I'm in two slash four หกบอกความชอบ My favorite animal is dog. Goodbye everyone นะคะแบบนี้นะคะนะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง แนะนำตัวเองหนึ่งทักทายหนึ่งทักทายสองแนะนำตัวเองสามแนะนำชื่อเล่นสี่เรียนอยู่ที่ไหนห้าอยู่ห้องสองทับอะไรหกสุดท้ายบอกความชอบนะคะ บอกความชอบ my favorite นะคะ จะเป็น food อาหารก็ได้ my favorite animal จะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะ สุดท้ายก็กล่าวคำอำลา bye goodbye นะคะ goodbye หรือว่าจะบอกว่า see you next time ก็ได้นะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ ไม่ยากเกินไปนะคะ ไม่ยากเกินไปอ่ะคุณยายจะพูดให้ แนะนำให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วเด็กก็ไปแทนชื่อตัวเองนะคะคุณยายจะชี้นิ้วหนึ่งเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะหนึ่งทักทายนะคะ Hello everyone. I am I am จริญญาศรีสมศักดิ์ My nickname is Pat. I'm study at Wat Aikaram School. I'm in two slash four. My favorite animal is dog. Bye. แค่นี้ค่ะอ่าโอเค อันนี้เป็นการประกวดนะคะสองกิจกรรมด้วยกันนะคะครูยาก็จะตัดสินในวันที่สิบเจ็ดนะคะอ่าสุดท้ายนี้นะคะครูยาก็จะแนบนะคะครูยาจะแนบภาพของเซนต้าก็คือภาพนี้ส่งเป็นไฟล์ Word ไปให้เพื่อเด็กๆจะได้ปริ้นออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะครูยาแนบไปให้นะคะ แล้วก็ฝึกนะคะ แนะนำตัวเองหก หกขั้นตอนด้วยกันนะคะ แล้วก็เด็กๆก็เลือกเลือกเสื้อผ้าเลือกสิ่งของที่เด็กๆมีลองลองมาแต่งดู แล้วก็อัดคลิปนะคะ อัดคลิปความยาวไม่เกินหนึ่งนาที ส่งมาให้ครูยานะคะครูยามีรางวัลให้ด้วยนะคะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองและรางวัลที่สามนะคะ และยังมีรางวัลชมเชยให้ด้วยนะคะ หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับกิจกรรมในวันคริสต์มาสปีนี้นะคะ See you next time. Goodbye. Have a nice day.